สวัสดีค่ะ พบกับสปอยหันษา วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง หยินหยางศึกมหาเวทสถานภพสู่ฝันอมตะ ภาพยนตร์จีนแฟนตาซีดราม่าที่ดัดแปลงมาจากนิยายชุดองเมียวจิ ผลงานคลาสสิกของญี่ปุ่นค่ะ เรื่องราวได้ย้อนไปในสมัยโบราณ ในยุคที่ปีศาจยังมีชีวิตปะปนอยู่ในสังคม เหล่าปรมาจารย์ต่างมีหน้าที่ปราบปีศาจและปกป้องไม่ให้อสรพิษที่ร้ายกาจที่สุดหลุดออกมาสู่โลก ชิงหมิงเขาเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์ชื่อดัง เขามีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็ก แต่อาคมเดียวที่เขาฝึกไม่ได้สักทีคืออาคมคุ้มกัน เขาบอกอาจารย์ว่าจะไม่ฝึกอาคมคุ้มกันแล้ว และเมื่อถูกโจมตีเขาจะใช้อาคมเคลื่อนย้ายแทน อาจารย์บอกว่ามันจะใช้ไม่ได้ผลกับศัตรูที่แข็งแกร่งมาก อาคมคุ้มกันเป็นวิชาพื้นฐานที่ทรงพลังที่สุด หากฝึกไม่สำเร็จก็ไม่อาจเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริง ขณะนั้นปีศาจอสรพิษก็เข้ามาโจมตี อาจารย์ได้อัญเชิญภูตสามตนคือ สุนัขสวรรค์ ภูตทองคำ และจิตรกรคลั่งเพื่อต่อสู้ แต่ก็ไม่ได้ผล อาจารย์ได้ใช้อาคมคุ้มกันปกป้องชิงหมิงไว้ เลยทำให้อาจารย์ได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมาภูตทองคำเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อทำลายปีศาจ อาจารย์บอกชิงหมิงว่าพิษนี้ไม่มีทางรักษา ปีศาจอสรพิษเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุด มันดูดกินความหมกมุ่นและความโลภในโลกนี้ ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความปรารถนา ปีศาจอสรพิษไม่มีวันดับสูญ และปีศาจที่ปรากฏตัวในวันนี้เป็นเพียงเงาของมันเท่านั้น ร่างจริงของมันอยู่ในนครหลวง มีคนใช้ร่างเป็นกรงเพื่อขังมันไว้ เมื่อสามร้อยปีก่อน สี่สำนักได้ผนึกร่างของปีศาจโดยใช้รูปปั้น หงฟ้า มังกรฟ้า เสือขาว และเต่าดำ เฝ้าสี่ทิศไม่ให้มันออกมาจากเมือง และเมื่อใดที่เงาของอสรพิษปรากฏ ปรมาจารย์สี่สำนักจะถูกส่งไปเพื่อสยบมันอันฝากให้ชิงหมิงนำดาบฟางเย่ไปให้จักรพรรดินี และขอให้ชิงหมิงปลิดชีพเขา ชิงหมิงต้องกล้ำกลืนฝืนใจสังหารอาจารย์ตัวเอง และออกเดินทางไปอย่างนครหลวงตามคำสั่งของอาจารย์ พอไปถึงก็เจอกับป๋อหยาที่กำลังจะฆ่าปีศาจ แต่ชิงหมิงก็ได้ช่วยเอาไว้ เพราะเห็นว่าปีศาจตนนั้นไม่ได้มีเจตนาร้าย ปีศาจซาบซึ้งในบุญคุณ และขอติดตามเป็นผู้รับใช้ พอถึงวังหลวงป๋อหยาก็ได้เหน็บแนมชิงหมิงว่า ปรมาจารย์ที่ไม่แยกแยะชั่วดีอย่างเจ้า คู่ควรกับพิธีบูชาสวรรค์ตรงไหน ชิงหมิงตอบกลับว่า แล้วปรมาจารย์ที่คิดก่อนทำอย่างท่าน ใช้หน้าตาเข้าร่วมงานหรือไงโซเย่ก็เข้ามาต้อนรับและเชิญให้ทุกคนไปพักผ่อน ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อปรมาจารย์หงโหรถูกปีศาจฆ่าตายในห้องพักอย่างปริศนา จักรพรรดินีจึงมีคำสั่งแต่งตั้งให้เฮอโซเย่เป็นปรมาจารย์แทน ทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่อสืบหาตัวฆาตกร ปรมาจารย์อาหลงบอกว่านางมีลูกอ๊อดติดตามสามารถตรวจจับไอปีศาจได้ ลูกอ๊อดชี้ไปทางชิงหมิง แต่ป๋อหยาบอกว่าชิงหมิงไม่ใช่ฆาตกร เพราะเมื่อคืนเขาได้แอบเอาหูทิพย์วางไว้ในห้องชิงหมิง ทำให้รู้ว่าชิงหมิงไม่ได้ออกไปไหนเลย องค์หญิงเลยบอกว่าพยานเพียงปากเดียวไม่สามารถทำให้ชิงหมิงพ้นผิดไปได้ ชิงหมิงบอกว่าเป็นเพราะแมลงที่ติดอยู่บนตัวเขา พอฆ่าแมลงตัวนั้น ลูกอ๊อดก็มุ่งหน้ามาทางองค์หญิง อาหลงเลยบอกว่าบางครั้งลูกอ๊อดก็ตรวจจับผิดพลาด หวังว่าองค์หญิงจะไม่ถือสา ชิงหมิงขอบคุณป๋อหยาที่ช่วยเหลือ และเอาหูทิพย์มากมายมาคืน พร้อมกับพูดว่า แขวนหูทิพย์ไว้เยอะขนาดนี้กลางค่ำกลางคืนไม่รู้ท่านอยากฟังอะไรกันแน่ป๋อหยาก็ไปเอายันที่ฉิงหมิงแอบแปะไว้มาแล้วพูดว่าเจ้าแปะตาทิพย์ไว้ในห้องเยอะขนาดนี้กลางค่ำกลางคืนไม่รู้อยากเห็นอะไรอาหลงก็เอาหูทิพย์ตาทิพย์มากองคืนให้สองคนเห็นคืนนั้นอาหลงกับป๋อหยาก็พยายามจับปีศาจเพื่อปลุกสัตว์เทพแต่ชิงหมิงกลับดื่มเหล้าเคล้านารีอย่างสบายใจดึกชิงหมิงไปหาเฮ่อโซเย่เพราะสงสัยในตัวเขาว่าเขาจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เฮ่อโซเย่บอกว่าอย่าสงสัยในตัวเขาเลยเพราะเขาคือผู้ที่อาจารย์สั่งให้มาปกป้องจักรพรรดินีและกำลังจะดับสูญเพราะอาจารย์นั้นเสียชีวิตไปแล้ววันต่อมาชิงหมิงกำลังดูเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆในวังหลวงป๋อหยาผ่านมาเห็นก็เข้ามาถามและพูดว่าท่านไปรวบรวมข้อมูลพวกนี้มาตอนไหนชิงหมิงตอบว่าก็ตอนที่ท่านคิดว่าข้ามัวแต่สำมะเลเทเมาไงและอีกอย่างสัตว์เทพมังกรฟ้าต้องใช้พลังงานปีศาจสูงถ้ามัวแต่ไล่จับปีศาจธรรมดาอย่างพวกท่านสิบกว่าวันก็ยังไม่พอภูตของชิงหมิงมารายงานว่ามีปีศาจบุกเข้ากรมสังเกตการณ์พวกเขาเลยรีบออกไปเจอองค์หญิงที่กำลังสลบอยู่ชิงหมิงเลยช่วยขับปีศาจออกจากตัวองค์หญิงและสามารถปลุกมังกรฟ้าได้สำเร็จหลงที่ร่วงรู้ความลับขององค์หญิงก็ถูกฆ่าโดยปีศาจที่สังหารหงโร่ก่อนตายนางได้บอกความลับกับชิงหมิงว่าองค์หญิงคือจักรพรรดินีและคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือเฮ่อโซเย่องค์หญิงหรือจักรพรรดินีแท้จริงแล้วร่างของเธอคือกรงขังปีศาจอสรพิษองค์หญิงเลยจำเป็นต้องกินเนื้อของนางเงือกเพื่อความเป็นอมตะและองค์หญิงยังเป็นอดีตคนรักของอาจารย์ชิงหมิงอีกด้วยตลอดเวลาเธอรู้สึกโศกเศร้าเสียใจที่คนรอบข้างและคนที่เธอรักล้วนแต่ล้มหายตายจากเธอไปและที่สำคัญเธอไม่สามารถไปไหนได้เพราะต้องใช้ร่างกายกักขังปีศาจอสรพิษเอาไว้ทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและขาดอิสรภาพไปส่วนเฮ่อโซเย่นั้นเขาเป็นผู้ที่อาจารย์ของชิงหมิงสร้างขึ้นเพื่ออยู่เคียงข้างดูแลและปกป้ององค์หญิงตลอดไปเพราะอาจารย์ของชิงหมิงตายภูตอย่างเขาจึงต้องดับสูญไปด้วยเขาจึงหาวิธีเพื่อรวมร่างกับปีศาจอสรพิษเพื่อความเป็นอมตะหลังจากที่ปีศาจอสรพิษหลุดออกมาจากร่างขององค์หญิงเฮ่อโซเย่ก็ได้รวมร่างกับปีศาจอสรพิษเขาพยายามฝ่าม่านคุ้มกันเพื่อหนีออกไปใช้ชีวิตอิสระกับองค์หญิงถ้าปีศาจอสรพิษออกจากเมืองหลวงมันจะทรงพลังมากขึ้นชิงหมิงจึงขัดขวางอย่างสุดกำลังและได้อัญเชิญภูตสามตนมาเพื่อต่อสู้ภูตทั้งสามก็พยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะเอาชนะปีศาจอสรพิษได้ ป๋อหยาจึงตัดสินใจที่จะใช้เลือดเนื้อของเขาเพื่อปลุกสัตว์เทพป๋อหยาในร่างของสัตว์เทพก็ฟื้นคืนชีพต่อสู้กับเฮ่อโซเย่อย่างดุเดือดแต่ก็สู้พลังของปีศาจอสรพิษไม่ไหวชิงหมิงเห็นจึงส่งดาบให้ป๋อหยางป๋อหยางซัดดาบใส่ปีศาจอสรพิษแต่มันก็ต้านทานดาบฟางเย่ได้ชิงหมิงพาองค์หญิงย้อนเวลากลับไปเพื่อบอกว่าอาจารย์ของเขานั้นเสียชีวิตไปตั้งนานแล้วทำให้องค์หญิงคิดได้ว่าความจริงคือเฮ่อโซเย่เป็นเพียงแค่ผู้รับใช้ไม่ใช่อาจารย์ของชิงหมิงหญิงตัดสินใจฆ่าตัวตายทำให้ปีศาจอสรพิษสลายกลายเป็นเถ้าถ่านเฮ่อโซเย่เสียใจมากเขาดึงกระบี่ที่ปักอกออกมาและจะไปฆ่าป๋อหยาชิงหมิงวิ่งเข้าไปใช้อาคมคุ้มกันสกัดกระบี่แต่ไม่เป็นผล กระบี่ทะลุตัวเขาพุ่งไปหาปอหยา ฉิงหมิงคิดถึงคำพูดของอาจารย์ที่ว่าปรมาจารย์หยินหยางไม่ได้ต่อสู้เพื่อเอาชนะ แต่ต่อสู้เพื่อปกป้อง ฉิงหมิงที่อยากปกป้องปอหยางจนสละชีวิตได้ก็สำเร็จวิชาหยินหยางขั้นสูง ฉิงหมิงจับดาบฟางเย่แล้วพุ่งเข้าใส่เฮ่อโซเย่และทุกอย่างก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ฉิงหมิงบอกลาปอหยาและสัญญาว่าจะกลับมาสู้ด้วยกันอีกครั้ง ในวันที่ปีศาจอสรพิษปรากฏตัว ก็จบไปแล้วนะคะกับการสปอยหนังเรื่องหยินหยางศึกมหาเวทสถานภพสู่ฝันอมตะ เป็นหนังที่ถือว่าดีมากนะคะ ทุกคนต้องไม่พลาด นักแสดงดีมากแล้วก็ ซี จี ก็สวยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนักแสดงนะคะ งานดีทุกคนเลยสาวๆต้องไม่พลาดนะคะ เรื่องนี้